สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากินต้มแซ่บตีนไก่ถาดใหญ่ๆรสแซ่บจัดจ้านนะครับผม ลุยเลย ไม่พูดเลยมาก
โอเค
ร้อนๆคุณผู้ชมซดน้ำให้ชุ่มคอ อยากกินตีน
จี๊ดจ๊าด หมดมะนาวไปกี่ลูกพี่เกม <laughs> สุดยอด เปรี้ยวถึงใจเลยอ่ะ
ตั้งแต่โตเป็นผู้ใหญ่นี่ไม่ได้ กินตีนสักเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
เลยไว้แล้ว
เราอ่อนโดนไปอ่ะ <laughs> โอ้ยเปื่อยแล้วคุณผู้ชม นี่ยุ่ยเลย
เคยสงสัยไหมมันกินยากนะแต่ทำไมเราชอบกิน
มันอร่อย ผมก็ชอบนะมันเพลินดีเวลาเราแบบเล็มอ่ะ
ไหนช้อนพี่อ่ะ อ๋อ นัวแม่ช้อนมาให้ มาครับคุณผู้ชมมากินข้าวด้วยกันครับผมซดน้ำร้อนๆแซ่บๆด้วยกันครับผม ต้มแซ่บตีนไก่ครับผม
เปื่อยพอดีเลยอ่ะ
นี่อยากกินผักสดอ่ะไม่ได้หอม
อันนี้นี่ของคู่
โหระพานี่ หิวข้าวครับหิวข้าว วันดีเคี้ยวกระดูกไปเลย
ไม่ไหวกระดูกไก่มันไม่เหมือนอย่างอื่นอ่ะมันแข็ง
หมายังเคี้ยวได้
ผมไม่ใช่หมา
อันนี้ร่อนเลย
เนี่ยเนื้อหลุดออกมาเลย
อันนี้ต้มไว้ก่อนนะคุณผู้ชมแต่ผมดูแล้วว่า ตีนมันไม่พอผมก็เลยไปเอาตลาดมาอีกครึ่งโล อันนี้ก็เลยยังไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่แต่ต้มก่อนเนี่ยเปื่อยแล้ว
มีเปื่อยอยู่ครึ่งนึง
ใช่ แล้วกิน
ดูดหลุด อันนี้เนื้อหายไป <laughs> ร่อนหมดเลยคุณผู้ชม
มันเปื่อยเกิน นี่ดูดง่ายนะคุณผู้ชม ดูดเนื้อมันหลุดเลย นี่เข้ามาใกล้เกินหลบไปก่อน แหม ลูกน้องคุณผู้ชมมุดเข้ามาเลย ลูกน้องนนท์ ต้มแซ่บมันต้องตีนใหญ่ๆ ถ้าตีนเล็กมันก็เนื้อน้อยเนาะ
ต้องอ่องเท้า
ไปเลย
จี๊ด
แซ่บสมใจ
อะไร หนังกระติ๊ก อันนี้ I love you
อย่าไปเหลืออันเดียวนะ ผักชี เดี๋ยวตอนเย็นจะ กินข้าวเหนียวทุเรียน
ทุเรียน
ได้หลงลับแลมา3 ลูก
ไปเก็บมาเหรอ
เก็บที่ตลาด ที่สวนไม่มีแต่ชอบกินอ่ะคุณผู้ชม ชอบกินหลง สวนไม่แต่หมอนทองอ่ะ
หลงเนื้อมันละมุน เนื้อมันนุ่ม แซ่บถึงใจ
ทอดก็อร่อยทอดพี่ก็ชอบเอามากินเนี่ย
ทอดมันกรอบนะ
ตีนไก่
ชุบแป้งชุบแป้ง
ตีนไก่ทอดอ่ะ เวลาไปเจอเพื่อนๆอะไรเงี้ย นั่นแหละ
ไปเพื่อนกินตีนกัน
ใช่
<laughs>
<laughs> กินน้ำเก๊กฮวย น้ำมีฟอง เหมาะขนาด
หยุดซดไม่ได้แล้ว
เยอะแยะ
โอ้โห ข้างใต้ร้อน
เต็มถาดคุณผู้ชม ทำน้อยก็ไม่พอกิน ทำเยอะไปกินหลายหลายมื้อ
เนี่ยมันเยอะมากนะ
ลูกโดดมีนะพี่ใส่ไปอ่ะ
เผ็ดพอดีแล้ว
นี่เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย มันจะมีอันเปื่อยๆอันเนี้ยที่ต้มก่อนอ่ะเปื่อยๆนี่ อันที่ขาวๆที่ นี่มันยังไม่ค่อยเปื่อยไว้ต้มทีหลังก็ได้
ต้องการพัดลมอ่ะตอนเนี้ย
ร้อนเหมือนกัน
ร้อนมาก
เกือบล้น
หมดอันนี้ก็น่าจะหมดแล้วละอันนี้เปื่อย
พี่เห็นอยู่
อันนี้เปื่อย ผมเกิดมาผมไม่คิดมันจะมาดูดนิ้วเท้าแล้วเนี่ย <laughs> อุ้ยอันนี้ตีนไก่ เนื้อแน่นตึก
ขออีกตีน ติดลมนะกินตีนอ่ะ
ข้าวไม่เอา จะไม่กินข้าวแล้ว <laughs> ดูดเพลิน
กำดู
สุดยอดเลยเชฟ
เนี่ย
ดุเดือดมาก
เก็บไว้ให้ค่อยกินอีกสักมื้อเถอะ
เด็ดอ่ะ
เอาไปต้มซ้ำให้มันไปเปื่อยก่อนเนี่ย ต้มสองรอบเนี่ยคุณผู้ชมเอาตีนมาเติม
เอามากินกับข้าวเจ้าก็ดีนะ
มันก็ ข้างหลังเลยไม่ค่อยเปื่อย เอาไว้เพียงนี้ก่อนก็ได้นะครับผม
เหงื่อแตก
วันนี้ก็ชมผู้ชมนะฮะไปกินต้มแซ่บตีนไก่นะครับผมวันนี้แซ่บสุดๆนะครับผมตีนก็อร่อยมากๆครับผมไปพบเจอกันในคลิปต่อไปเดี๋ยวตอนเย็นอาจจะ กินทุเรียนนะครับผมทุเรียนหลงลับแลนะครับ
ทุเรียนอีกแล้ว
กินของหวาน ตอนเที่ยงกินของแซ่บ
ของดี
ตอนเย็นๆกินของหวานนะครับผมเจอกันอีกรอบครับสวัสดีครับ
ดับร้อน สวัสดีครับ